สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ เป็นการอัดคลิปรอบที่สองนะคะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยพออัดปุ๊บเอาไปอัปโหลดแล้วปรากฏว่าไฟล์มีปัญหามันไม่มีเสียงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ต้องมาอัดคลิปกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ และก็แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิป ไหนก็ยังคงเป็น general reading เป็นดวงทั่วไป เป็นพลังงานรวม อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เช่นเคยนะคะ แต่คลิปนี้เป็น general ก็แน่นอนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาก็สลับกันแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักในช่วงครึ่งแรกของเดือนมกราคมของชาวเมถุน นะคะ คนโสดค่ะ คนโสดชาวเมถุน ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงนี้ เอ่อ มันเป็น energy ของคนที่คุณ ไม่ได้อยากติดต่อหรือว่าไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนะคะ เป็นคนเก่าๆที่คุณเคยคุยนะคะ เคยคุยด้วย เคยคบด้วย แต่ว่าเลิกกันไปค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ อย่างน้อยสองปีอัพ หรือไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งเลยอะนะคะ แล้ว เอ่อ แอนว่าคนคนนี้เหมือนเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเขากลับเข้ามาทำไม เขากลับเข้ามาทำไมคะ เขาคิดอะไรอยู่ แอนว่าเขาแอบแอบดูคุณ แอบสืบเรื่องราวของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเขารู้สึกว่า ลองทักทายดู ลองคุยดูนะคะ ไม่เสียหาย แต่ว่าการทักทายของเขาแอนยังไม่ได้มองเห็นความตั้งใจ หรือยังไม่ได้มองเห็นว่าเขาตั้งใจที่จะทักกลับมาเพื่อที่ว่าจะมาจีบ หรือว่าเพื่อที่จะได้คบกันนะคะ แต่เป็นการทักทายกลับมาเหมือนกับว่าอ่ะลองคุยดูนะคะ อย่างน้อยเป็นแฟนไม่ได้ก็เป็นเพื่อนก็ได้แบบเนี้ยนะคะ เป็นการทักทายมาด้วย ด้วย เอ่อ ไม่ได้ตั้งใจจะที่จะมาหลอกหรือว่าตั้งใจว่าหุยกลับมาให้ความหวังไม่ใช่ แต่เป็นการทักทายกลับมาเหมือนกับอ่ะลองดูซิว่าเขายังโกรธเราไหม เขายังอยากคุยกับเราไหม ผ่านไปนานแล้วนะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราบ้างแบบเนี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับเราต่อไป สิ่งที่เขาพูดอ่ะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความรู้สึกของเขาทั้งหมดนะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะอยากกลับมาเพราะว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่นั่นแหละแต่ว่าเขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดออกมาตรงๆนะคะโยนหินถามทางไปก่อนดูไปก่อนอย่างที่บอกว่าเออคุณยังรู้สึกยังไงกับเขาคุณยังโอเคกับเขาไหม การเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือสุดท้ายแล้วมันจะเป็นได้แค่เพื่อนกันมันไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นแบบวันนั้นได้อีกแล้วอะไรเงี้ยคือเขาค่อนข้างที่จะดูสถานการณ์กับคุณเหมือนกันดูความรู้สึกของคุณก่อนว่าคุณจะมาแนวไหนเขาจะไม่ยอมเผยไตของตัวเองอะนะคะเขาจะไม่ยอมแบบ ไม่ยอมเผยออกมาก่อนว่าโอ้ยกลับมาคบกันได้ไหมอะไรเงี้ยนะไม่ใช่นิสัยที่เขาจะพูดเลย แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป โอ้แอนว่า มันมีโอกาสที่คุณกับเขาอะความจริงแล้วลึกๆในใจก็ยังคง เสียดายกันยังคงแบบ ไม่ใช่แค่เขาส่องคุณเผลอๆคุณก็ส่องเขาเหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างรู้สึกว่าเออไม่มีใครเหมาะกับเราเท่าคนนี้หรือว่าเคยคุยกับใครมาก็ยังรู้สึกว่าคิดถึงคนนี้อยู่ตลอดอะนะคะเหมือนเป็นคู่ที่แบบเข้ากันได้ทุกอย่างหรือการกลับมาคุยกันครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออเสียดายเนาะตอนนั้นเราไม่น่าเลิกกันคุยกันหรือเราไม่น่าห่างกันเลยนะคะทำไมแบบเออรู้สึกว่าคุยแล้วมันเข้ากันได้มากขนาดนี้ทีนี้ไพ่บอกว่ามันอยู่ที่คุณจะตัดสินใจแล้วค่ะว่า คุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะแต่มีแนวโน้มจากไพ่ที่แอนเห็นเนี่ยคุณจะ ไม่ได้ตัดรอนเขาในทันทีเหมือนเก็บเอาไว้ก่อนคุยก่อนแล้วก็ให้โอกาสตัวเองว่าจะเอายังไงเดี๋ยวค่อยคิดทีหลังนะคะไม่ใช่ว่าพอเขาทักมาปุ๊บบล็อกเลยไม่ใช่นะคะแต่คุยก่อนแล้วก็มาดูกันว่า จะเอายังไงดีจะลงโทษเขาแบบไหนนะคะหรือว่าจะเลือกเส้นทางไหนดีนะคะจะใช้วิธีไหนกับเขาดีไม้อ่อนไม้แข็งนะคะมันมันเป็นทางแยกที่ในใจคุณจะต้องเลือกแล้วนะคะแต่คุณค่อนข้างนิ่งนิ่งมากๆเลยนะคะ The Mountain เนี่ยนะคะนิ่งมากๆแล้วก็แบบ คือ ครั้งที่แล้วเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ครั้งเนี้ยเขาต้อง เขาต้องยอมในความนิ่งของคุณแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณนิ่งขึ้นคุณ เอ่อ ไม่ได้วิ่งเข้าหาเขาฝ่ายเดียวอีกแล้วอะนะคะโอเคทีนี้ก็คุยกับตัวเองดูว่าความรักที่คุณต้องการมันเป็นยังไงเนาะแล้วคุณก็ขับเคลื่อนไปตามเส้นทางที่คุณต้องการนะคะถ้าคุณอยากเป็นเพื่อนกับเขาคุณก็เป็นเพื่อนกับเขาถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังอยากให้โอกาสเขากลับมาศึกษากันอีกรอบเผื่อเวลาผ่านไปคนเราโตขึ้นอะไรอะไรมันจะเปลี่ยนก็ให้โอกาสตัวเองไม่ผิดนะคะถามใจตัวเองนะคะไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงนะเอาที่เราเนี่ยแหละเรารู้สึกยังไงดีกว่านะคะ ทีนี้มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวเมถุน เป็นยังไงกันบ้าง สามเหรียญ สองถ้วย หนึ่งไม้ โอ้แอนเห็นการพัฒนาละ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้คุณเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะยังไม่แน่ใจที่จะให้คุณลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเขามากนัก แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์บางอย่าง พวกคุณอาจจะ ที่ให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองกับเขาอ่ะ ให้เขายอมรับนับถือน้ำใจคุณ อย่างเช่นก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีปัญหาบางอย่าง มีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้น แล้วคุณเป็นคนให้คำปรึกษา คุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้าง คุณเป็นคนคอยช่วยเหลือ คุณเป็นคน support เขา ไม่ได้หมายถึงแค่ในเรื่องเงินทองนะคะ แต่หมายถึงในเรื่องสภาพจิตใจ เขารู้สึกว่าเขามีคุณอยู่ เขาอุ่นใจ เขามีคุณอยู่ เขาสามารถคุยได้ทุกเรื่อง คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดี คุณเป็นคนคนนี้แหละ ถ้าจะต้องเคียงข้างกันต่อไปนะคะ เขาก็อยากจะให้เป็นคุณนี่แหละ แบบเนี้ย ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คำพูดทุกอย่างที่คุณพูดกับเขาอะ เขารู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจ หรือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาฉุกคิด มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขากล้าที่จะลอง กล้าที่จะเสี่ยง มีกำลังใจในการที่จะก้าวต่อไป มีกำลังใจในการที่จะ เอ่อ ไปยังเส้นทางที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาทำไม่ได้หรอก เขาไม่กล้าหรอก หรือว่า เอ่อ เป็น เป็นงานที่เขาไม่เคยสนใจมาก่อน เป็นธุรกิจที่เขาไม่เคยสนใจมาก่อน หรือว่าเป็น เป็น เอ่อ วิชาที่เขาไม่เคยคิดจะเรียนมาก่อนแบบเนี้ย แต่พอคุณแนะนำหรือว่าคุณให้คำปรึกษา หรือว่าคุณคอยอยู่เคียงข้างคอยช่วยเหลือเขา เขาผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยดีไปหมด อย่างเงี้ยค่ะ มันคือความรู้สึกที่แบบคุณคือคนที่ มันเป็นความพัฒนาในแบบที่ไม่ใช่แค่เขาหลงไหลคุณ แต่มันเป็นการพัฒนาในแบบที่เขาคิดมาแล้ว เป็นเหตุเป็นผลมาแล้วว่า เพราะว่าคุณน่ะช่วยเหลือเขา หรือว่าเพราะว่าเป็นเหตุเป็นผลว่าคุณเหมาะสมที่จะมาอยู่เคียงข้างเขา หรือว่าคนอย่างคุณน่ะ น่ารักขนาดนี้ไม่รักได้ยังไง ดีขนาดนี้ไม่รักได้ยังไงนะคะ แบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะนะ บอกเลย มันเป็นความรู้สึกที่พิจารณามาแล้ว คิดมาแล้วเนี่ยเห็นไหม tree มันมันคือต้นไม้ มันคือการหยั่งราก มันคือการเติบโตอะค่ะ มันคือโชคชะตา เอาง่ายๆนะคะ เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ เกิดขึ้นมาเพื่อให้ให้เขาได้รู้ใจตัวเอง เกิดขึ้นมาเพื่อให้เขาได้ เข้าใจมากขึ้นว่าเขารู้สึกยังไง และเขาจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปต่อค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อเขาอาจจะขอคุณเป็นแฟนตอนที่นัดทานอาหาร ตอนที่คุณทำกับข้าวให้เขาทาน หรือว่าเขาอาจจะประทับใจคุณที่คุณดูแลเขายามเจ็บป่วยอาหารการกินต่างๆ ไม่บกพร่องอะไรแบบนี้ มันทำให้เขามองเห็นวันข้างหน้ากับคุณมากขึ้น มองเห็นภาพของสถานะชัดขึ้น ก็เป็นได้นะคะ เป็น energy ดีๆอะนะคะ เป็นการพัฒนาในด้านที่ดีๆเลยแหละ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่ล่ะ ชาวเมถุน คนมีคู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างความรักของคนมีคู่ชาวเมถุนคะ คิงดาบนะ เก้าถ้วย สอง ถ้วย สี่ ไม้ แล้วก็เจ็ดไม้ แล้วก็ เอ่อ ใครที่ทะเลาะกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ด้วยความ เอ่อ ด้วยคำพูด เอาชนะกันด้วยคำพูด หรือว่าขอให้ได้พูดให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้สึกเจ็บช้ำเสียใจบ้างเถอะ อย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่เราเสียใจเขาทำเราเจ็บ เราอยากจะโต้ตอบ เราอยากจะกลายเป็นสงครามของคำพูดอะค่ะ ต่อสู้กัน นะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ มัน มันจะได้ปรับความเข้าใจอะ แอนมองว่า ช่วงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน หรือว่า อิกนอ นะคะ กลับมาบ้านต่างคนต่างอยู่ หรือว่า เอ่อ ไม่ติดต่อกัน ไม่อยากคุยด้วยนะคะ ดูซิว่าใครจะอดทนได้นานกว่ากันแบบเนี้ยนะคะ แอนมองว่ามันเป็นเรื่องของการเอาชนะแล้วล่ะนะคะ เป็นเรื่องของอยากให้ใช้เหตุผลเข้าหากันมากกว่าอารมณ์เนาะ อยากจะให้พูดคุยกันด้วยเหตุผลคิดด้วยเหตุผลนะคะว่า อ่า ณ เวลาที่เราโมโหเนี่ยนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งพูด อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตัดสินใจนะคะ มัน ความรู้สึกที่ของแอนตอนที่เปิดไพ่อะคือมันเป็นเรื่องของการที่ เขาค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟกับคำพูดบางอย่างของคุณนะ มันมีคำพูดบางคำที่คุณพูดออกไปแล้วเขาจำอะนะคะ แล้วเขาค่อนข้างที่จะเจ็บหรือค่อนข้างที่จะเสียใจ แล้วเขารู้สึกว่าทำไมคุณต้องตอกย้ำเรื่องนี้ ทำไมคุณต้องพูดแต่เรื่องนี้ ทำไมมันวนเวียนกลับมาอยู่แต่เรื่องเดิมๆแบบนี้ ความรู้สึกของเขาก็คือ เขารู้สึกอะค่ะ ไม่ใช่เขาไม่รู้สึกนะคะ ที่ผ่านมาเขาก็ พยายามที่จะอดทนหรือพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คุณได้เห็น หรือว่าพยายามที่จะไม่สนใจ ไม่ ไม่มีปัญหา พยายามที่จะอดทนอย่างเงี้ยนะคะ แต่ครั้งเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายโต้ตอบเรากลับมา หรือเขาอาจจะ เถียงเรากลับมา หรือว่าเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเขาทำแบบเนี้ย อย่างเงี้ย นะคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป ควรไพ่แนะนำยังไงดีให้คนสองคนนี้ ถ้าจะไปด้วยกันต่อ นะคะ ถ้าจะไปด้วยกันต่อ บางอย่างมันมองข้ามได้ก็ต้องมองข้ามไปอะค่ะนะคะ บางอย่างที่ให้อภัยตัดสินใจว่าจะให้อภัยแล้วก็ต้องให้อภัยจริงๆนะคะ ไม่ใช่ขุดเอามาพูดไม่จบไม่สิ้น ฟื้นฝอยหาตะเข็บกันทั้งคุณและเขาอะนะคะ มันก็จะไม่จบอะนะคะ ถ้าคิดว่าโอเค เราจะไปต่อละ เรา เราจะวางอดีต เราจะเริ่มต้นกันใหม่ ก็ต้องทำอย่างนั้นให้ได้จริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าในใจมันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยการแสดงออกของเราต้องทำให้เขารู้ว่าโอเค เขาได้รับโอกาสนั้นจริงๆนะนะคะ ถึงแม้ว่าในใจเราบางทีเราอาจจะยังเก็บความรู้สึกอะไรมากมายอยู่นั่นแหละนะคะ แต่ว่าการเอามาพูดตอกย้ำซ้ำๆ หรือว่าการเอามา จี้ปมเขาอะ มันเหมือนกับจี้ปมเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์จะเลิกกันไหมไม่เลิกหรอกนะ ยังไงก็ยังไม่จบหรอกค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ยังไงก็ได้ไปต่อเพียงแต่ว่า อยากให้เข้าใจกันและกันนิดนึง เข้าถึงว่าข้างในเขาเก็บอะไรอยู่บ้าง แล้วก็ เขาอดทนอะไรอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราเนี่ย เข้าใจในความเป็นเขามากขึ้นนะคะ แล้วก็ คือ สัมผัสจิตใจเขาได้มากยิ่งขึ้น หรือว่ารับฟังเขามากขึ้นแบบนี้ นะคะ เขาต้องการที่จะให้คุณ เป็นพลังงานบวกให้กับเขาหรือว่า เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดีหรือรู้สึกอุ่นใจสิ ไม่ใช่คนที่ทำให้เขารู้สึกแย่แบบนี้ค่ะ เขาต้องการที่จะให้คุณเป็นบ้านของเขาบ้านของหัวใจ หรือว่าเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่ เขาอยากจะกลับมาหาแบบนี้นะคะ ก็ต้องลองลองคุยลองปรับกันดู แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยแอนมองว่ายังไงซะนะคะ ยังไม่ขาดสะบั้นหรอก แต่อาจจะต้องปรับกันนิดนึงสำหรับคนมีคู่ชาวเมถุนนะคะ โอเค ครบเรียบร้อยแล้วทั้งสามสถานะแล้วหวังว่าไฟล์ครั้งนี้จะเรียบร้อยไม่มีปัญหาเนาะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ